รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
คิดว่าความพร้อมในการจัดเบียนนาเล่ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ คิดว่าภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างที่เราทราบ แต่ถ้าเราจะจะจัดเบียนนาเล่เนี่ยต้องมีความร่วมมือทางด้านศิลปิน องค์กรภาครัฐต่างๆ ที่ช่วยกัน ในการสร้างสรรค์งานศิลปะ เพื่อให้เกิดเบียนนาเล่ที่ภูเก็ต ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือ ดีเป็นอย่างยิ่งค่ะหนึ่งเพื่อเป็นการโปรโมทภูเก็ตเอง แล้วก็ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกับศิลปินนะคะ ศิลปะไม่มีขอบเขตค่ะ ฉะนั้นจึงคิดว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่สามารถจัดเบียนนาเล่ได้อย่างดีเยี่ยมไม่แพ้ที่อื่นค่ะ
ชาวเชียงรายมีส่วนร่วมกับเบียนนาเล่
ค่ะมีส่วนร่วมอย่างมากเลยค่ะด้วยภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนแล้วก็ศิลปินค่ะ ซึ่งร่วมมือกันค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างอำเภอพานนะคะ ก็จะมีการโครงการ street art นะคะเป็นส่วนหนึ่งของเบียนนาเล่ด้วย แล้วก็มีประชาชนส่วนร่วมนักเรียน ผู้บริหารต่างๆ แล้วก็ประชาชนที่เขาอยากมีส่วนร่วมในการวาดภาพเพื่อสร้างสีสัน แล้วก็เป็นจุด แลนด์มาร์คจุดหนึ่ง ทุกคนก็มีส่วนร่วมช่วยกันค่ะ เพื่อให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ค่ะ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ คุยกับณรงค์ชื่นนิรันดร์